Canva เพิ่งจะปล่อยของใหญ่ออกมาครับ เป็นการประกาศที่สั่นสะเทือนวงการครีเอทีฟไปเลย ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในงานปิดท้าย World Tour ของพวกเขาที่จัดกันมาตลอดทั้งเดือน คือ Canva ไม่ได้เปิดตัวแค่ของใหม่นะครับ แต่มาพร้อมกับปรัชญาใหม่ที่กล้ามาก พวกเขาบอกว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคแห่งจินตนาการ เป็นอนาคตที่พลังของการสร้างสรรค์เนี่ยจะไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่เครื่องมืออีกต่อไปแล้ว บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่อัปเดตธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการท้าชน big name ในวงการแบบตรงๆเลย ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันหมุนรอบแนวคิดหลักแค่เรื่องเดียวเท่านั้นเอง โอเค เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า คือตอนนี้ Canva ไม่ได้เป็นแค่แอปแอปหนึ่งอีกต่อไปแล้วครับ แต่เขาเปิดตัวสิ่งที่เรียกว่า ระบบปฏิบัติการเพื่อการสร้างสรรค์ หรือ Creative Operating System แล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นการเปลี่ยนวิธีที่เราทำงานครีเอทีฟไปเลย จากที่เคยทำไฟล์หนึ่งบนโปรแกรมหนึ่งแล้วย้ายไปทำอีกโปรแกรมหนึ่ง ตอนนี้ทุกอย่างจบในที่เดียว ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ คือจากเดิมที่เราต้องสลับแอปไปมาเปิดหลายไฟล์หลายแท็บวุ่นวายไปหมด ตอนนี้มันกลายเป็นศูนย์กลางที่ทุกอย่างเชื่อมกันหมดในไฟล์เดียวเลย ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกรวมอยู่ในชุดเครื่องมือที่ชื่อว่า Visual Suite 2.0 แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นขุมพลังขับเคลื่อนระบบใหม่ทั้งหมดนี้คำตอบก็คือ ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ที่ถูกอัปเกรดให้ทรงพลังขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ และนี่ไม่ใช่ AI ทั่วไปที่แค่สร้างรูปนะครับ แต่มันคือโมเดลที่ถูก train มาให้เข้าใจภาษาของการออกแบบโดยเฉพาะเลย มันเข้าใจเรื่อง Layout การคุมโทนแบรนด์ การเลือกใช้ฟอนต์ หรือแม้แต่ลำดับความสำคัญของข้อมูล ซึ่งทำให้มันสามารถสร้างดีไซน์ออกมาทั้งชุด ที่เราสามารถเข้าไปแก้ไขต่อได้หมดเลย แล้ว AI ตัวใหม่นี้ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ มันจะเข้ามาเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวของเราเลย คือมันจะอยู่กับเราในทุกขั้นตอนการทำงานจริง ๆ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่เครื่องมือใหม่ๆกันบ้าง ว่ามันมีอะไรเจ๋งๆ เพิ่มเข้ามาอีก เพราะตอนนี้แพลตฟอร์มเขาขยายความสามารถให้ทั้งครีเอเตอร์แล้วก็ภาคธุรกิจแบบจัดเต็มเลยครับ เขาปล่อยของใหม่ที่ทรงพลังออกมาเพียบเลยครับ อย่างเช่นวิดีโอ 2.0 ที่มีฟีเจอร์เด็ดชื่อ Magic Video ที่แค่โยนคลิปดิบๆ เข้าไป มันก็ตัดต่อให้กลายเป็นวิดีโอสวยๆ พร้อมลงโซเชียลได้เลย หรือจะเป็น Canva Growth ที่เป็นเครื่องมือการตลาดแบบครบวงจร ใช้ออกแบบยิงแอด แล้วก็ติดตามผลได้ในที่เดียวเลยครับ แต่รู้ไหมครับว่าฟีเจอร์ใหม่ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยแทบจะกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลย เมื่อเทียบกับหมัดเด็ดที่Canva ปล่อยออกมา ซึ่งหมัดนี้เนี่ยเขาตั้งใจปล่อยใส่นักออกแบบมืออาชีพแบบเต็มๆเลยครับ คือก่อนหน้านี้Canva ก็เคยสร้างความฮือฮาไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนที่ประกาศเข้าซื้อกิจการของ Affinity ซึ่งเป็นคู่แข่งตัวเป้งของโปรแกรมสายโปรจากค่าย Adobe ต้องบอกว่า Affinity เนี่ยคือชุดโปรแกรมที่รวมเครื่องมือที่โปรเขาใช้กันจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไฟล์เวกเตอร์ที่ขยายเท่าไหร่ก็ไม่แตก การแต่งรูปขั้นเทพ หรือการจัดหน้าสำหรับงานพิมพ์ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้สำหรับมืออาชีพเลยครับ คำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ และโปรแกรมระดับโปรที่ทรงพลังขนาดนี้ พอมาอยู่ใต้ชายคาของ Canva แล้ว จะมีราคาเท่าไหร่ คำตอบก็คือ 0 ดอลลาร์ครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ตอนนี้มันฟรีอย่างสมบูรณ์ และนี่ก็ไม่ใช่แค่โปรโมชั่นชั่วคราวนะครับ พวกเขาประกาศชัดเจนเลยว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบถาวร คือฟรีตลอดไป ทีนี้พอเล่นใหญ่เบอร์นี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วตลาดเขามีปฏิกิริยายังไง โดยเฉพาะกับยักษ์ใหญ่อย่าง Adobe ที่โดนท้าทายโมเดลธุรกิจแบบสมัครสมาชิกเขาอย่างจัง ถึงแม้ว่าหุ้นจะไม่ได้ดิ่งเหวอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็เห็นปฏิกิริยาทันทีเลยคือหุ้นของ Adobe เนี่ยปรับตัวลงนิดหน่อย ทันทีที่มีข่าวออกมา แล้วคนในวงการล่ะ เหล่าดีไซเนอร์มืออาชีพจริง ๆ เขารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ บอกเลยว่าความคิดเห็นนี่หลากหลายมากครับ ฝั่งหนึ่งก็มองว่ามันเป็นเครื่องมือที่ work มากเลยนะทำให้การทำงานร่วมกับคนอื่นง่ายขึ้นเยอะ คือดีไซเนอร์สามารถสร้างเทมเพลตหรือที่เรียกว่า brand guidelines ซึ่งก็คือกฎการใช้โลโก้ สี หรือฟอนต์ของแบรนด์ แล้วส่งต่อให้ทีมอื่นที่ไม่ได้เป็นดีไซเนอร์เอาไปใช้ต่อได้เลยง่ายๆ โดยที่งานไม่เพี้ยน ในทางกลับกัน คนที่ทำงานสายลงพิมพ์นี่กุมขมับเลยครับ เขาบอกว่าเจอปัญหาทางเทคนิคกับไฟล์จาก Canva บ่อยมาก อย่างเช่น เรื่องโปรไฟล์สีที่มั่วสำหรับงานพิมพ์ หรือไม่มี bleed ซึ่งก็คือพื้นที่เผื่อตัดตกที่สำคัญมากๆ ในกระบวนการพิมพ์นั่นเอง แล้วก็มีดีไซเนอร์อีกกลุ่มใหญ่ ๆ เลยนะครับที่บอกว่าเฉยๆ มาก ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับธุรกิจหรืองานลูกค้าระดับ high-end ของพวกเขาสักนิด เหมือนกับว่า Canva อยู่คนละโลกกับงานของพวกเขาไปเลย การที่ Canva รวมเอา AI สุดล้ำ ชุดเครื่องมือที่ใหญ่ขึ้น และที่สำคัญคือชุดโปรแกรมระดับโปรมาให้ใช้กันฟรีๆ เนี่ย มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตที่ความคิดสร้างสรรค์จะเข้าถึงง่ายกว่าที่เคยเป็นมาแบบเทียบไม่ติดเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในยุคที่เครื่องมือสร้างสรรค์ที่ทรงพลังที่สุดกลายเป็นของฟรีสำหรับทุกคนแล้วเนี่ย อะไรกันแน่ที่จะเป็นตัวตัดสินและแยกไอเดียที่ดีออกจากการลงมือทำที่ยอดเยี่ยม นี่อาจจะเป็นความหมายที่แท้จริงของยุคแห่งจินตนาการก็เป็นได้ครับ